สวัสดีครับทุกคนครับ มีรายงานนะครับว่าประเทศไทยนะครับมีการตรวจพบนะครับฝีดาษลิงนะครับหรือว่า monkeypox ในรายที่สาม นะรายที่สามเนี่ยเป็นผู้ป่วยชาวต่างชาตินะครับ เป็นคนเยอรมันนะครับ เดินทางเข้ามาในประเทศไทยวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ตอนเข้ามาก็ปกติดี นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีอาการตาม ลักษณะของฝีดาษลิงทั่วไปนะครับ เริ่มมีไข้ แล้วก็เริ่มมีตุ่มน้ำใสขึ้นบริเวณใต้ร่มผ้าก่อนนะครับ บริเวณอวัยวะเพศ แล้วก็ลามขึ้นมาบริเวณลำคอนะครับ มีต่อมน้ำเหลืองโต มีไข้ นะครับ ก็จึงเข้าตรวจแล้วก็เข้าสู่กระบวนการกักตัว นะครับ ย้อนกลับไปก็คือประวัติเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มชายรักชายนะครับ ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลของ องค์การอนามัยโลกนะครับว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วย นะครับ ฝีดาษลิงหรือ monkeypox เนี่ยเป็นในกลุ่มของรักร่วมเพศ นะครับ เนื่องจากว่าจะมีกิจกรรมทางเพศที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะปนเปื้อนกับเชื้อโรคที่มันอยู่ในบริเวณตุ่มน้ำใสเป็นหลักนะครับ มีการคอนแทคกัน นะครับ แล้วก็ ของเมืองไทยเนี่ยทั้งสามคนก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ทั้งว่าจะเป็นผู้ชายไทย หนึ่งท่านนะครับ แล้วก็ชาวต่างชาติคราวที่แล้วคนแรกเป็นชาวไนจีเรียนะครับ แล้วก็ มาเยอรมันก็คือติดติดเชื้อในต่างประเทศนำเข้ามาเกือบทุกคน นะครับ ก็ ในภูเก็ตนะครับ ก็เป็นเป็นรายที่สองในภูเก็ต ก็ข้อมูลเกี่ยวกับฝีดาษลิงจะนำมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องตกใจเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่งเกือบเดือนที่มีการพบรายแรกนะครับ ตอนนี้เมืองไทยก็มีแค่สามรายเองนะครับ ก็แน่นอนมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเพิ่มขึ้น ก็ต้องระวังตัวในการที่จะพบปะสัมผัสคนแต่งหน้าคนต่างหน้าที่ไม่รู้จักนะครับ ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนของท่านนะครับดีนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคนป่วยครับ